เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ หวัดดีนะครับ กราบสวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับใจเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ลบกันหน่อยนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อย มานะครับ เกมนี้กันนะครับ โอ้โห เกมเก่าเกมแก่เกมยากเลยเกมนี้ยากสัสๆเลยโดยเฉพาะฟรีเกมนะครับ ชื่อเกมว่าโจรสลัดสาวนะครับของค่าย PGSLOT นะครับเพื่อนๆ เออ ก็แนวปั่นเต็มตัวเกมนี้นะครับ ปัญหาหลักก็คือเกมนี้ฟรีเกมลงยากมากนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าได้ทีก็คุ้มอ่ะ เออ นะครับ ทุนหนึ่งหกเออหนึ่งพันหกสิบสี่บาทนะครับ เล่นแบบไหน หรือว่าปรับ bet เท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลย จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็จ็อกเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ใครละสี่เกมเจ็ดรอบเก้าโมงยันสามทุ่มอ่ะปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับเพื่อนๆ เออ เข้าครั้งเดียวอยู่อย่างถาวรเลยนะครับ ไม่มีวันหมดอายุ อ่า ก็แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปของแต่ละเวลาแต่ละนาทีชั่วโมงนั้นๆนะครับ มีจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกไว้นะครับเพื่อนๆ แต่การแจ้งเกมมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงนะ สล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วย การปรับ bet การเดิน bet ทุนใครทุนมันด้วยที่สำคัญนะครับ และอยู่กันเยอะในกลุ่ม สามพัน กว่าคน แล้วก็มีกลุ่มย่อยด้วยอีกหนึ่งกลุ่ม อ่า เอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลย กูปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว มา auto สามสิบก่อนนะครับ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดรำทำเพลง เออ ว่าไงครับคุณ ว่าไงครับคุณ เกมนี้ข้อเสียคือ อื้อหือ ฟรีเกม
Nice.
โคตรลงโคตรยากเลยนะครับเพื่อนโดยอีก อันนี้แค่ยังเนาะๆนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันไอ้ผู้ชายอะโจรสลัดผู้ชายอันนั้น โอ้โห โคตรยากเลยนะครับเพื่อน
Nice.
แต่ว่าถ้าลงทีก็คุ้มอะเกมนี้แตกหนักนะครับ นี่ แตกนอกก็ได้ รอบนอกมีตัวคูณนะครับ แต่ว่าต้องให้วิ่งถึงคูณห้าถึงจะโคตรเกมนี้ ว่าไงไปสิบว่าไงครับคุณ ว่าไงครับคุณ เอ
Nice.
nice เฮ้ย นิ่งๆแล้ว นิ่งเดี๋ยวกูปรับ bet นะ yes ตอนนี้กดธรรมดาอยู่นะ เออ เริ่มมา อู้ตองเค
Come on. Great job.
อือหื อตองเคตรงนี้ร้อยยี่สิบสอง ทุนต่ำๆกูน่าน่าเล่นเกมนี้นะครับ
Nice.
ทุนหลักร้อยแต่ทีคุ้มอ่ะ
Excellent.
เออ แต่ถ้าไม่จ่ายก็ กูก็โทษ มึงจะโทษใครแล้วแต่นะครับ <laughs> เออ แต่ละ
Nice.
นาทีแต่ละชั่วโมง เราไม่รู้หรอกว่ามันจ่ายไม่จ่ายถูกไหม มีกลุ่มลัคกี้มึงสะเดาไปเลยอีน้อง พูดง่ายๆนะครับ โอ้โห ยังไง โอ๊ย
Nice.
นางงาม โอ้โห แม่นาง
Excellent.
ห้าร้อยคิวอีกหนึ่ง
Come on.
Come on อืม แต่งนอกมาหนึ่งนะครับ นางงามตัวแรงตัวแพงออกห้าร้อยยี่สิบสี่ซูเปอร์ด้วย นะครับ เดี๋ยวเราปรับ bet กันหน่อย เริ่มมาว่ะ เริ่มมาว่ะ นี่แผนที่
Nice.
เดี๋ยวสักปรับสักสามสิบไป auto สามสิบนะครับเพื่อนๆ step เดิม แค่ดัน bet ขึ้น เอา เมื่อกี้สี่หมุนไม่จ่าย yes เอ๊บ คิว
Nice.
วายยังไงต่อแผนที่ไม่มา
Nice.
K โดน เค ซี เค ซี ซี เจ็ด นะครับเพื่อนๆ วาย สอง โอ้โหเบิร์นยังไงต่อ
Nice.
มาดิ K โอ้โห ไม่จ่ายไอ้ซาด
Yes.
คิวไม่มา วาย สอง มาดิ
Nice.
มาดิจองคิวไงครับคุณยังไงครับคุณ
Excellent. Great job.
สองร้อยแปดบวกมาสามร้อยตอนนี้ โอ้โห free game ยังไม่เฉียดเลยกู ว่าไงตองเอมาดิไว้โผล่ไกลไปหน่อยปัดโถเอ้ยขาดปืนด้วย นี่ไว้แล้ว
Nice.
นาฬิกานะครับเพื่อนๆมันว่ะแปดร้อยตอนนี้บวกมาอยู่
Excellent. Great job. Yes.
ถ้าแจกงานก็ทำไมไม่เข้าก็เลิกนะครับเพื่อนแต่ก็สองพันกูก็เลิกแล้ว <laughs> แต่ก็หนึ่งเท่าสองเท่านะครับโอ้โหเมื่อกี้ scatter สอง
Nice.
ยังไงล่ะเพื่อน
Excellent.
ยังไงครับคุณ กดธรรมดาดูมั่งมา
Yes.
ปืนร้อยยี่โอ้ลบนอกมาดีเว้ยตอนนี้บวกเจ้าหนึ่งพันแล้วดูดิ
Nice.
โอ้โห
Excellent.
โอ้โหสองร้อยเจ็ดสองพันแล้ว โอ้โหมันมากรอบนอกกว่านี้นางงามมาอีก
Yes.
โอ้ใจดีว่ะ
Nice.
อุ้ยลุ้นลุ้นแรก มาไหมมาไหม ลงจนได้นะครับ โอ้โห free game ที่รอคอยเอารอบนอกยังไม่จบมาอืมตอนนี้บวกหนึ่งพันแล้วก็เข้า free game สวยเลยนะครับเอาสิบดีกว่านะครับทุนเราน้อยนะครับเพื่อน ใจแม่งก็อยากได้คูณตามหาคูณสี่สิบนะแต่ว่าเอาตัวนี้ก่อน เอาสิบหมุนให้ชัวร์ๆก่อน นี่ลายนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโอ้โห หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ จ่ายแรงจริงๆเกมนี้ โอ้โหว้าว วายสองสวยพันสองไปสิพันสองโอ้โหวายสองกำลังจะตกไม่โดนนะ
Nice.
โอ้โหวายสองแม่เว็บข้างบน อุ้ย scatter สอง โอ้โหแผนที่ขาดแถวสาม มาไหมในฟรีมานี่บันโอ้โหโอ้โหเลย
Yes.
เลยชนได้ ดอกสุดท้าย ยังไง
Nice.
ถึงคูณยี่ไหมไม่ถึง โอ้โหวันนี้ สองสี่เก้าสามมันทั้งนอกทั้งในเลยนะครับเพื่อน โอ้โหแต่ถ้าสมมุติกูเลือก ห้าหมุนกูว่าไม่คุ้มนะดูทรงนะครับคิดถูกแล้วที่เลือกสิบหมุนนะ ก็ทุน หนึ่งพัน ตอนนี้ สี่พันหกร้อย นะครับกำไร สามพันหกร้อย พอแล้วสำหรับเกมนี้ฟรีเกมโคตรยากเลยไอสัตว์ไม่จะยากถึงไหนเกมนี้ นะครับแต่ว่าจับจุดได้จุดหนึ่งนะครับรอบนอกดีมากวันนี้นะครับมาทุก bet เลยนะครับ bet สิบ bet สามสิบนะครับ ดีทั้งสอง bet เลย ใจแม่งก็อยากโดดนะไปห้าสิบแต่ว่าเสือกเข้าฟรีเกมก่อนไงแล้วจ่ายสวยด้วยนะครับแตกมาสามเท่ากว่าก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพื่อนเออ ใครยังไงไม่รู้นะแต่ว่าเกมนี้ว่ายากนะครับฟรีเกมยากมากนะครับลงบ่อยๆนี่แทบไม่ได้เจอเลยนะครับอ่ะก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ